ครับเวลาขณะนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที วันนี้ก็จะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันศุกร์ สีฟ้า ขึ้น สิบค่ำ เดือน สิบสอง ปีมะเส็งนะครับ ก็อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะเป็นวันลอยกระทง ตอนนี้ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ก็กำลัง หาหน่อไม้ ริมทางนะครับ ริมทางตาม คลอง ข้างถนนนะครับ ตอนนี้ก็ มองไปก็เห็นหน่อไม้อยู่หน่อเดียวนะครับ ก็จะเลาะหาบริเวณ คลอง น้ำที่ไหลมาจากถนนนะครับ นี่ก็หน่อไม้เหมือนกัน ตอนนี้หน่อไม้ก็เริ่มหายากแล้วครับหายาก ไม่เพิ่งได้สองหน่อนะครับ บริเวณนี้ได้สองหน่อ ครับเราก็เจอแล้วนะครับหน่อไม้ หนึ่งหน่อนะครับ นี่ครับหนึ่งหน่อ ได้แล้วหนึ่งหน่อนะครับ เราก็จะไปต่อนะครับ ไปหาต่อไปนะครับตามลำห้วย อันนี้ก็จะเป็นหน่อสูงแล้วครับ นี่โน้มเอาละครับ อันนี้หน่อดิน นานๆถึงจะเห็นหน่อหนึ่งนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นหน่อสูงๆโน่นนะครับ สูงๆอยู่ยอดไผ่นะ สูงเท่าไหร่ก็ต้องเอานะครับ เราก็จะไปตัดเอาบ้องด้วยนะครับ เนี่ย ใกล้จะหมดแล้วนะครับหน่อไม้เนี่ย เดี๋ยวก็ได้เอาบันไดมาขึ้นเอานะครับ เพราะว่ามันสูง ขึ้นไปสามสี่เมตรนู่น เราก็จะไปเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับก็กำลัง ตามหาหน่อไม้ เดินมาเกือบ ห้าร้อยเมตรเพิ่งเจอสองหน่อนะครับ นี่หน่อ นี่ นี่ต้องเคาะมดออกก่อนนะครับเอามดออก นี่ กัดคันนะครับมดนี่ นี่ หักเอาเลย จะเริ่มหายาก หน่อไม้ก็สูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ หน่อเล็กๆน้อยๆก็ต้องเอานะครับขึ้นมาแล้ว อันนี้เอาอยู่บ่นะครับเล็กแท้ คือเล็กแท้เอาอยู่บ่นะครับไม่เอาแล้วเนาะ ไปทางนี้ดีกว่าเนาะ เป็นป่าหน่อไม้ไร่เยอะ ว่ามันจะออก ก็ไม่มีนะครับ ส่วนมากก็จะขึ้นลำหมดนะครับ เพราะว่าใกล้จะหมดเดือนสิบสอง อ่าหน่อเล็กๆน้อยๆนี่ก็เอานะครับ เนี่ย นี่หน่อเล็กๆน้อยๆนะ เอาหมด เพราะว่าจะเป็นหน่อไม้นะครับ จะหาหน่อนางดินนี่ก็หายากแล้วครับตอนนี้ ได้แต่หน่อปลาย หน่อสูงสูง อันนี้น่าจะออกนะครับไม่ไม่ออก น่าจะมีหน่อไม้ ไม่เห็นสักกระหน่อ นี่นะครับ เดินก็จน เมื่อยล้าแล้วครับ ตอนนี้หายาก นานๆจะค่อยค่อยเจอ หน่อสูงๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็จำเป็นต้องเอานะครับไม่มี นี่ หน่อสูงๆแบบนี้ เอาซะเลย นี่นะครับขนาดนี้ก็เอานะครับ นี่ก็จะเป็นหน่อนางดินนะครับเนี่ย นี่ นี่หน่อเล็กๆขนาดนี้เนี่ย นี่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นด้วยนะครับขอบคุณสวัสดีครับ หน่อไม้ที่เราเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นหน่อไม้ยอดสูงนะครับ
ส่วนมากเราก็จะได้ แหนงหน่อไม้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะห้านะครับห้าแหนง มีจะอยู่สูงๆนะครับ ก็เหนียวเอา